วมันมาแล้ว เยี่ยม เยี่ยม แม่น้อย มาแล้ว โอ้ย อ่า จะหลับแหล่ไม่หลับแหล่ เขาเอามาให้หรือเปล่า ตีน้อยอ่ะ โยกใหญ่โยกน้อยแล้วนะเอา โยกก็เอิดเอิดเอิด ดูหน้ายี่หว่าดิ <laughs> หมวกจะปิดตาลูกอยู่แล้ว หมวก ว้าย <laughs> ทะเลาะกับผมมาอีกแล้ววันนี้ ผมยุ่งอีกแล้ว ลักษณะเพิ่งตื่น ไปหากินข้าวกินปลาไป